โอ้โห สวยงามมากๆเลยฮะ อันนี้คือฟิโลทองนะ ก็เป็นไม้ตระกูลฟิโลเดนดอน ที่น้าเล็กเลี้ยงไว้เนี่ย สวยงามมากๆนะ ตื่นเช้ามาชื่นชมก็มีความสุขฮะ ส่วนเจ้านี้ก็คือ ฟิโลเดนดอนเหมือนกันนะก้ามกุ้งเขียวกำลัง แตกใบใหม่ สวยจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ มาสุขใจกันนะเล็ก จิบกาแฟกัน ชมธรรมชาติดูต้นไม้เนี่ย สวยงามฮะ อยู่กับต้นไม้แล้วมันมีความสุข ก็ไม่กี่วันเนี่ยประเทศไทยเราก็ จัดประชุมเอเปกนะ เราก็ ถือว่า เป็นประเทศที่ มีทรัพยากรธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะ ก็เรื่องของการเพิ่มปริมาณผืนป่าในประเทศไทยให้มากขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อที่จะได้เพิ่มปริมาณออกซิเจน ให้กับโลกของเรานะ ลดภาวะโลกร้อน คือถ้าเรารอแต่รัฐบาลรอแต่ กลุ่มทุนที่เขามีเงินมีอะไรไปช่วยกันลงทุนเรื่องของ การปลูกป่านะสร้างผืนป่าเนี่ย มันก็ ถือว่า เป็นเรื่องยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ช่วยกันคนละไม้ละมือนะ ในแต่ละบ้านเนี่ย สร้างต้นไม้ปลูกต้นไม้สร้างผืนป่าเล็กๆใน ชุมชนในหมู่บ้านหรือว่าในบ้านเรือนของตัวเอง เริ่มจากจุดเล็กจุดน้อยพวกนี้ นะ ประเทศของเราเนี่ยก็จะ มีแต่แบบ ผืนป่า เพิ่มมากขึ้นต้นไม้มากขึ้นปริมาณออกซิเจน ก็มากขึ้นนะ และเราก็ช่วยกันลดเรื่องของปริมาณขยะลดเรื่องของการใช้ พวกเอ่อ เรียกว่าไอ้ น้ำมันลดลดเรื่องของการใช้ไอ้ มลพิษที่ จะก่อให้เกิดมลพิษทั้งหลายเนี่ยนะมันก็พูดยากนะ ช่วยกันลดนะ คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อย รับรองว่า ประเทศของเราเนี่ย จะมีเรื่องของ ผืนป่ามากขึ้นเรื่องของปริมาณออกซิเจนมากขึ้นนะ ภาวะโลกร้อนก็จะลดลง เราอย่าไปเฝ้ารอคนอื่นว่าใครเขาจะทำบ้างนะ เมื่อไหร่รัฐบาลจะทำนะจะใช้ป่าตรงไหนนะ ไม่ต้องไปเฝ้าถาม ลองถามตัวเองดิว่า เอ๊ะเราจะ ช่วยโลกของเราได้อย่างไร ช่วยโลกของเราก็เริ่มจากตัวเองเนี่ย ทำด้วยความรักปลูกต้นไม้นะ เพิ่มปริมาณต้นไม้นะสร้างผืนป่าในบ้านของตัวเองก็ได้ฮะนะ <coughs> เนี่ย น้าเล็กไม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองแต่ว่าอยู่ที่แฟลตของโรงพยาบาลนะ ก็พยายามสร้างสวนสร้างอะไรให้มัน มีต้นไม้มากขึ้นนะ เราไม่ต้องรองบประมาณของ โรงพยาบาล เราอยากทำอะไรเราก็ทำที่มัน สร้างคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติเกี่ยวกับโลกของเรา ไม่ต้องมองไกลอย่างน้อยนะตัวเราเองก็มีความสุขแล้ว แต่ผลที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น ให้กับคนทั้งโลก นะ งั้นลองลองคิดกันดูฮะลองลองทำดู ถ้าเราทำได้แล้วก็มันจะทำให้เรานี่ภูมิใจนะ เรามีความสุข ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นแต่อย่างน้อยก็ทำเพื่อตัวเอง แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นน่ะมันทำเพื่อคนอื่นด้วยเพื่อโลกด้วย เดี๋ยวพาชมฮะน้าเล็ก ทำสวน เล็กๆนะ ที่ใต้ถุนแฟลตเนี่ย ทำอย่างไรนะเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะนำไปใช้ได้นะ เนี่ย เราเดินลงมาใต้ถุนแฟลตเนี่ย เต็มไปหมดแล้วมีต้นไม้แบบ หลายร้อยต้นน่ะนะแล้วก็ปลูกทุกวันทุกวันก็ไม่ได้รู้ว่าจำนวนมันเท่าไหร่ แล้วมีกี่สายพันธุ์ที่เอามาปลูก แต่มันก็ เหมือนไม่เยอะนะทำวันละนิดวันละหน่อยวันละต้น นะสองวันต้นสามวันต้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ ใช้ วัตถุดิบในการปลูกก็เป็นพวก ขยะนะของที่เขาทิ้งแล้วก็เอามารีไซเคิลนะ ก็ทำให้เราเนี่ย ลดปริมาณขยะของโลกเราด้วย ลดปริมาณขยะเพิ่มปริมาณออกซิเจนเพิ่มผืนป่าเพิ่มปริมาณต้นไม้เห็นไหม จะต้นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องมีราคาแพงหรอก ไม้ทุกต้นมันให้ออกซิเจนหมดแหละนะเป็นไม้ฟอกอากาศหมดแหละ จะไม้มงคลจะไม่ไม้มงคล อะไรก็ได้นะ แต่ว่าไม้ทุกต้นนะถ้าเราปลูกแล้วมันก็เป็นไม้มงคลทั้งนั้นแหละนะ เพราะหลายคนก็เอามาเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อกันให้มันเป็นมงคล เราก็ต้องเข้าใจนะเท่าทัน รู้เท่าทันของแม่ค้านะ แต่ว่าไม้ที่เรามาปลูกเนี่ย มันถูกใจเราไหม ถ้ามันถูกใจก็ปลูกไปเลยฮะ หลายคนบอกว่าไม่มีเงินทองที่จะไปซื้ออะไรมากมาย บางที ไม่ต้องซื้อหรอกฮะ มีการแลกเปลี่ยนก็ได้หรือมีการค่อยๆทำค่อยๆเพาะนะ มีหลายอย่างที่น้าเล็กก็ค่อยๆเพาะนะ เก็บเอามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาทิ้งเราเก็บมานะให้ดู ผืนป่าตรงนี้นะ เนี่ยเป็นดงเป็นร้อยต้นเลย อันนี้ คือว่านมหาเสน่ห์ หรือว่า ว่านดอกทองเขมรนะ มีเป็นร้อยต้นเลย อันนี้ได้มาจากที่เขาเอาไปทิ้ง น้าเล็กก็เอามาแค่หนึ่งกอ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ขนาดนี้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะหลายปี สามสี่ปีห้าปีก็ว่าไป โน่นนะ ไม้บางอย่างก็หายากนะอย่างพวก ทูน หรือว่าคูนหรือว่าออดิบนะ หลายคนก็มองหา นะหลายคนก็ไปหาซื้อ หลายคนก็สั่งทางออนไลน์อะไรเงี้ย น้าเล็กมีอยู่ต้นเดียวก็พยายามอนุรักษ์เอาไว้นะ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเราดูแลดีนะ เนี่ย ขยะ ขยะทั้งนั้น ถ้าเรามอง เนี่ย ล้วนแต่เป็นขยะนะพวก ตอไม้ต่างๆที่ลอยอยู่กับน้ำเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตออะไรนะตอตะเคียนตอไม้ยางตออะไร เอามาที่มันแข็งๆสามารถที่จะ ใช้ปลูกต้นไม้ได้ เนี่ย มันก็สามารถที่จะนำมาปลูกต้นไม้นะเป็นที่เกาะของต้นไม้ นะทำให้ตอเก่าๆว่ามีชีวิตชีวา เห็นไหม อันนี้เป็นตะแกรงนะ ที่ขึ้นสนิมแล้วเลิกใช้แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ ดูสวยงาม ตะกร้าเก่าเก้าอี้เก่าใช้ได้หมดนะ อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของเราว่าจะใช้ทำอะไร เนี่ย ล้อจักรยานนะ ที่เขาทิ้งแล้วเราก็เอามาใช้ประโยชน์ นะประดับตกแต่งให้มันสวยงามตะกร้าเก่าที่เขาทิ้งนะ ตอไม้ขอนไม้ทุกอย่างมันสามารถที่จะ เอามา ปรับมา หรือว่าพัฒนาใช้ ในการปลูกต้นไม้ได้ พวกนี้เนี่ย ถ้ามันทิ้งมันก็จะเป็นกองขยะกองใหญ่เลยเนี่ยที่นั่นเลยแค่เห็นเนี่ย พวกไม้พวกไอ้ วัสดุต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเรา ทิ้งไปเป็นไงฮะ เป็นขยะกองใหญ่เลย เนี่ย แม้แต่เนี่ยเก้าอี้เนี่ยฮะ เนี่ยโซฟาไม้เนี่ย เขาก็ทิ้งนั่นเล็กก็เอามาปรับมา ใช้เศษไม้ใช้อะไรที่เหลือก็ มาซ่อมนะ เราใช้เป็นที่วางต้นไม้ นะมันเกิดประโยชน์สูงสุดกว่าที่มันจะย่อยสลายไปเนี่ย มันยังมีคุณค่าต่อโลกของเราอีก นี่แหละ นาเล็กก็บอกเป็น ส่วนหนึ่งนะของการ สร้างนะผืนป่าเล็กๆนะ ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือนเนี่ยนะ ก็จุดประกายให้ก็หวังว่า หลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะ จะได้เอานำไปใช้บ้างนะ ดูสักร้อยคนทำตามสักหนึ่งคนเนี่ยนะเล็กก็มีความสุขแล้ว หรือว่า แค่แค่มีแนวคิดนะ ไปในแนวทางเดียวกันกับนาเล็กเนี่ย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ อันนี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของสวนของนาเล็กนะเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะนาเล็กก็พามา ชมสวนในเมืองนะชมสวนในเมืองก็คือในแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนนะ เนี่ย เผื่อว่าจะได้ ช่วยกันสร้างปลูกต้นไม้กันนะเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้กับโลกของเรานะลดภาวะโลกร้อน ช่วยๆกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ